ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ ชุดสนธิกำลังบุกทลายแหล่งค้าประเวณีใจกลางเมืองอุดรธานี สามารถรวบสาวบริการชาวลาวรวม สามสิบสอง คน นายนพวัชร สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายมานะสิมมา ผู้อำนวยการส่วนการสอบสวนคดีอาญา สำนักการสอบสวนและนิติกรกรมการปกครอง นำชุดสนธิกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครอง หกสิบ นาย เข้าปฏิบัติการดอกบัวแดง บุกเข้าปิดล้อมและจับกลุ่มหญิงค้าประเวณีที่ซอยกิจขยัน หรือซอยเสาไฟแดงถนนวัฒนานุวงศ์ และทุ่งสว่างสอง เขตเทศบาลนครอุดรธานี หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการนำสาวชาวลาวมาลักลอบค้าประเวณี จากปฏิบัติการสามารถจับกลุ่มสาวลาวได้ทั้งหมด สามสิบสอง คน มี สอง คนยอมรับว่าอายุ สิบห้า ปีและ สิบหก ปี ส่วนที่เหลืออ้างว่าอายุเกิน สิบแปด ปีแล้ว และผู้ดูแลหนึ่งคน ขณะจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้สอบถามหญิงสาวให้การรับสารภาพว่าสมัครใจมาเองบ่ได้มีการบังคับ จ่ายส่วยเหมาคนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน สืบเนื่องจากศูนย์ดำรงธรรมได้รับการร้องเรียนมีการค้ามนุษย์ข้ามชาติ ส่งหญิงต่างด้าวไปค้าประเวณีในกรุงเทพ และมีการลักลอบค้าประเวณีสาวลาวตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุดรธานี ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัด จึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ปราบปรามการค้ามนุษย์กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยออกมาสืบสวน พบว่ามีการลักลอบค้าประเวณีจริง จึงวางแผนร่วมกันเข้าจับกุมเบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ดูแลว่าเป็นเจ้าของกิจการสถานประกอบการค้าประเวณี จำหน่ายสุราโดยบ่ได้รับอนุญาต ส่วนหญิงค้าบริการทั้งหมด ทั้งเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเอกสารการเข้าเมือง ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง คน จึงได้แจ้งข้อหาค้ามนุษย์เพิ่มเติม แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน